สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราจะมากินพิซซ่านะครับทุกคน นี่ทุกคนดูสิ โอ้โห อันนี้เราสั่งมานะครับผม เอาว่าแต่มันแกะยังไง <laughs> แล้วก็จะแกะกล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาเครื่องปรุงออก อุ้ย เอาเครื่องปรุงออกก่อน นี่เขาก็จะแถมผงออริกาโน่กับพริกป่นมาให้นะครับผมนี่นะฮะ สองอย่างเนาะ เลือกเอา ตามชอบ อุ้ยมีบินอะไรด้วย เต็มเลย มันเปิดไม่ได้นะครับ อ่า นี่เปิดได้แล้วทุกคน อุ๊ย มันไม่เห็น ต้องหันมาฝั่งนี้ ว้า ทุกคนดูสิ
หน้าอะไรนะครับ
หน้า เอิ่ม เอ่อ ลืมชื่อทุกคน
สั่งเองลืมเองนะครับ
ใช่ หน้าอะไรอะ
ล่าสุด
เอ๊ะ เขามีบอก น่าจะมีบอกอยู่นะครับทุกคน พิซซ่า The Company เอ่อ เอ่อ ไม่ ไม่แน่ใจนะคะผม แต่ว่านี่นะฮะ ที่เราได้มา ไป กินกันเลยทุกคน เราจะเอาจากขอบๆก่อนนะครับ โอ้โห ทุกคนดูชีสดิ ยืด อุ๊ย มีเนื้อด้วยนะครับ หืม อร่อย เดี๋ยวเราใส่ซอสดีกว่านะครับ เคชชัพนะครับ คือซอสมะเขือเทศนะครับ ไปทุกคน พัดลีกเราค่อยเก็บไว้ใส่ครับทีหลัง <laughs> ราดซอสไปเลยนะครับ จะได้อร่อย อ่ะ นี่ได้แล้วนะครับทุกคน หืม อร่อยมากทุกคน เออเออเออ หืม ร้อนมากเลยนะครับทุกคน อร่อยมาก อุ้ยแต่ว่าร้อนมาก ร้อน <laughs> เดี๋ยวเป่าก่อน เอ๊ะ อืม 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 อร่อยมากเลยทุกคน เมื่อกี้ชีสยืดด้วยนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแฮมนะครับผม นี่ อืม อร่อยอร่อยทุกคน หืม อร่อยมากนะครับ <laughs> นี่ทุกคน ดูชิ้นพิซซ่าเขาให้อ่ะใหญ่มากเลยนะครับผม อือไส้ทะลักเลยนะครับ <laughs> นี่ชีส โอ้เยิ้มๆเลยทุกคนไป อร่อยมากเลยนะฮะ โอ้ยชีส อืม หืม อร่อยมากเลยนะครับทุกคนพิซซ่าวันนี้นะครับผมไปเดี๋ยวผมไปกินต่อที่เหลือนะครับผมบ๊ายบายครับ